เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนอินเรียนถึงบ้านชอบทำอาหารรสจัดๆมันทำให้หายคิดถึงบ้านได้เหมือนกันค่ะ
อืม เอาแล้วคุณดาวคุณวันคุณป้าไม่ทานแล้วเนี่ย ทานเลยครับ
ดาวยังไม่ทานหรอกค่ะ ตอนนี้กำลังไดเอทอยู่ด้วย
ส่วนวันนะวันไม่ชอบอาหารไทยค่ะวันเบื่อ แม่คะวันว่าเราออกไปหาอะไรทานอร่อยๆกันข้างนอกบ้านดีกว่านะคะ
จะดีเหรือลูกเกรงใจคุณทยา
เราก็ไปแบบไม่ต้องมีคุณทยาก็ได้นี่คะ
ก็ดีเหมือนกันนะฮะย่านนี้รู้สึกจะมีร้านอาหารไทยดีๆหลายร้านเนี่ย คุณดาวคงจะทราบที่นะ ยังไงก็ ไปกันตามภาษาผู้หญิงผมว่าได้รสชาติไปอีกแบบนะฮะ
คุณทยานะคุณทยา
คุณป้าแล้วมะรืนนี้ผมจะกลับกรุงเทพพร้อมคุณอินเลยนะ ถ้าคุณป้าจะกลับพร้อมกับผมด้วยเลยก็ได้นะครับ
ค่ะกลับพร้อมคุณทยาก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าคุณป้าอยากจะอยู่ต่อก็เชิญตามสบายนะฮะถือซะว่าเป็นบ้านของ คุณป้าเองแล้วกัน
ค่ะ
มาคุณนิน
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมฮะ
คำก็นางอินทูออนสองคำก็นางอินทูออน คุณทยาทำอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไงกันคะ
ก็คงจะหมายความว่า ในหัวสมองของเขา ไม่มีเธออยู่เลยอะสิ
นางนั่นน่ะมันมีดีอะไรอ่ะ เอ๊ะ หรือว่า หรือว่าคุณทยาก็เห็นมันสวยกว่าวันหรือว่ารวยกว่าวันกันคะคุณแม่
โอ๊ยไม่จริงจ้ะไม่จริงเลยนี่ลูกแม่น่ะมีเสน่ห์กว่ามันตั้งเยอะนะ บริษัทพิสารบ้านอนันตพิสารก็เป็นของลูกนางอินทุออนน่ะมันเป็นแค่คนอาศัย คุณทยาจะเห็นว่ามันจะดีกว่าลูกได้ยังไงกัน
เขาอาจจะลองทำกระหนุงกระหนิงกับมัน เผื่อจะลองใจเธอดูบ้างนะสิ
ลองใจบ้าบออะไรกันน่ะฉันน่ะเครียดจะตายอยู่แล้วนะ
เธอก็ลองทำให้เขาเครียดดูบ้างสิ
หนูดาว ทำยังไงเหรอจ๊ะ
คุณพยาคะ ไหนๆวันก็จะกลับอยู่แล้วอ่ะพาวันไปเที่ยวหน่อยสิคะ
ผมก็กะไว้ว่าอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะครับ
อุ้ยกะไว้อยู่แล้วเหรอคะ เอ่อแต่ว่าที่ธรรมดาธรรมดาวันไม่ไปนะคะ
อ้าวทำไมล่ะแล้วที่ที่ไม่ธรรมดาที่คุณวันหมายถึงนี่อยากจะไปที่ไหนล่ะฮะ
ก็ที่ที่คุณไม่เคยพาอินทุออนไปนะสิคะ ฟิล์มสักร้อยม้วนวันก็ว่าถ่ายไม่พอหรอกนะคะเพราะว่าวันเนี่ยจะถ่ายรูปให้สนุกไปเลยล่ะค่ะ
ฉันว่านะเราจ้างช่างภาพฝีมือโปรไปกับกรุ๊ปเราด้วยดีกว่านะ จะได้ให้เขาถ่ายรูปงานและพวกเรายืนโพสท่าเก๋
เธอนั่นแหละจะต้องเป็นคนถ่าย
อ๋อผมว่านะผัดกันถ่ายผัดกันเป็นตากล้องจะได้เสมอภาคกันนะฮะ เสียดายคุณอินไม่ได้ไปด้วยสิครับ
อุ้ยป้าชวนเขาแล้วค่ะเมื่อคืนเนี่ยเขาทำเฉยๆเหมือนกับแหมไม่อยากจะไปกับเราอย่างนั้นล่ะ
ไปผมว่าเราไปนะฮะ
ไปลูก
คุณอิน โธ่นึกว่ายังไม่ตื่น
ตื่นแล้วสิคะ ก็วันนี้อินรู้ว่าคุณทยาจะเป็นไกด์พาเที่ยวที่พิเศษพิเศษ และอินจะพลาดได้ไงล่ะคะ
ครับงั้นถ้างั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่านะฮะไป อ้าว
มันนี่นี่มันยังไงกันคะคุณแม่อุตส่าห์ว่าให้เจ็บๆแล้วยังไม่รู้สึกอีก
ใจเย็นๆสิลูกใจเย็นๆวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะยิ้มเข้าไว้ลูกใจเย็นๆ
ตกลงแล้วจะไปกันหรือเปล่าครับถ้าไม่ไปจะได้ไม่ต้องไปฮะ ไป
ไปเถอะลูกไป
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with
นี่คุณเบื่อยังอ่ะ เห็นผู้หญิงลบลาฆ่าฟันกันอย่างเงี้ย
ผมยังไม่เห็นใครทำอะไรกับใครสักคนเลย
เห็นแล้วทำไม่เห็นหรือเปล่า
แล้วถ้าผมไม่เห็นไม่รู้จริงๆล่ะ
คนอย่างคุณเหรอจะอ่านเกมไม่ออก
อ่านขาด แล้วอย่างเกมเนี่ยตอนจบเนี่ยคุณต้องการอะไรฮะ
ก็คนเล่นเกมอ่ะเล่นเพื่ออะไรอ่ะถ้าไม่ใช่เล่นเพื่อชัยชนะอะ
<laughs> แล้วคุณเผื่อใจไว้สำหรับความพ่ายแพ้มั้งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอ่ะ คนอย่างฉันไม่เคยแพ้
แล้วมีอะไรบ้างไหมที่แบบ คุณคิดว่ามันอยู่นอกเกมที่ไม่ได้คิดว่าเป็นเกม
ไม่ว่าฉันจะทำอะไรนะ ฉันเป็นคนที่มีสติเสมอ
แม้แต่ในวันนั้น
นี่คุณพูดเพื่อได้อะไรขึ้นมา
อ้าว ก็อย่างน้อยผมก็ยังรู้ว่าคุณไม่ได้แบ่งผมไปอยู่อีกพวกหนึ่งอ่ะ อย่างน้อยคุณก็ชอบผมใช่ไหม วิตัวอะไร
อุตส่าห์ตามนางอินมาก็ไม่ได้เรื่องอ่ะคุณทยามองไม่เห็นหัววันเลยนะคะ เจ็บใจจริงๆเลย
ก็ยังดีกว่าปล่อยเขาอยู่กับมันตามลำพังนะลูก
ก็รวบหัวรวบหางคุณทยาซักเขาสิ้นเรื่อง ปิดประตูร่วมห้อง ผู้ชายรายไหนรายนั้น ฉันว่าไม่อ่อนเป็นไฟรนก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วล่ะ
นี่ผู้บ้าๆนะดาว
อ้าวก็จริงนะฉันนี่เห็นมาหลายรายแล้วด้วย
คุณทยาจะมองเราเป็นผู้หญิงอย่างว่าไปนะสิหนูดาว
โอ้ยคุณแม่คะ คุณทยาเขาเป็นผู้ชายร่วมสมัยเขาเลิกคิดหยุมหยิมแบบนี้แล้วล่ะค่ะ เขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่ยังเลือกไม่ถูก และฉันว่านะ ถ้าระหว่างเธอกับนางอินทุออน หากถ้าเขาจะเอาร่วมหอลงลงกัน ฉันว่ายังไงคุณทยาก็ต้องเลือกเธอแน่นอนนะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะดาวเราจะเอาเวลาที่ไหนล่ะ
เอาเถอะนา ฉันคิดเผื่อเธอไว้แล้วล่ะ